เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งที่รักทุกคน วันนี้ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้มาพบปะพูดคุยเพื่อจะชี้แจงข้อราชการ กับเพื่อนครู ในรายการคนเสมาสื่อสาระ เพื่อเพื่อนครู ซึ่งมีเรื่องที่จะพูดคุยกับเพื่อนครูและเพื่อนผู้บริหาร อยู่ประมาณ สามสี่ เรื่องเป็นเรื่องที่ท่านสนใจให้การสอบถามมาที่สำนักงานเขตอยู่บ่อยครั้ง เรื่องแรกที่จะพูดคุยกับพวกเราก็คือเรื่องการย้ายผู้บริหารสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นการย้ายครั้งที่ครั้งแรกของปีนี้นะครับ ซึ่งตามหลักเกณฑ์ทอสได้กำหนดให้มีการดำเนินการให้ปฏิบัติตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคม นั้นสปสพปยะลาเขตหนึ่งก็จะขอแจ้งรายละเอียดให้พอทราบนะครับ ว่าในตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษาเรามีตำแหน่งว่างทั้งหมดเจ็ดตำแหน่ง มีตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาว่างสิบตำแหน่ง ซึ่งในตำแหน่งทั้งหมดนี่มีเพื่อนผู้สนใจได้ยื่นคำร้องขอย้ายมาดำเนินการพอสรุปได้ดังนี้ครับ มีผู้บริหารสถานศึกษายื่นคำร้องขอย้ายภายในเขตพื้นที่ครับจำนวนยี่สิบสามราย เป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งคือดำรงตำแหน่งไม่ครบหนึ่งปีจำนวนสามรายนั้นคงเหลือผู้บริหารที่มีคุณสมบัติครบ จำนวนยี่สิบราย และผู้บริหารสถานศึกษาขอย้ายระหว่างเขตคือต่างเขตมีความสนใจที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารร่วมกับพวกเราในเขตพื้นที่การศึกษายะลาเขตหนึ่งจำนวนหกราย โดยทำเรื่องยื่นเรื่องขอย้ายมาจากยะลาเขตสองจำนวนห้ารายและมาจากปัตตานีเขตหนึ่งจำนวนหนึ่งราย ส่วนผู้ประสงค์ขอย้าย ด้วยกรณีเพื่อประโยชน์ราชการจากภายในเขตมีจำนวนทั้งสิ้นสี่สิบห้าราย และก็มีเพื่อนผู้บริหารภายในเขตของเราที่แจ้งความประสงค์ยื่นเรื่องขอย้าย ไปต่างเขตจำนวนสามราย โดยแยกเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งราย และก็รองผู้อำนวยการสถานศึกษาจำนวนสองราย ซึ่งคิดว่าสำนักงานเขตพื้นที่จะดำเนินการให้แล้วเสร็จเพื่อให้ผู้บริหารที่มีความประสงค์และได้รับการพิจารณา สามารถไปดำรงตำแหน่งในสถานที่ใหม่ ดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนใหม่คงจะภายในเดือนปลายเดือนพฤศจิกายนอย่างแน่นอนเพราะขณะนี้สำนักงานเขตก็กำลังดำเนินการ พิจารณาและจะนำเสนอเข้าคณะกรรมการอกกสเขตภายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้คิดว่าพวกเราคงจะ สมหวังดังที่ตั้งใจอยู่นะครับ ต่อไปเรื่องที่สองที่จะพูดคุยกับพวกเรา คือการย้ายข้าการครูสายผู้สอน ซึ่งมีผู้สนใจยื่นเรื่องมาค่อนข้างจะมาก เป็นการย้ายครั้งที่สองครับมีผู้ยื่นเรื่องย้ายภายในเขต คือพวกเรากันเองย้ายแยกเปลี่ยนโรงเรียนภายในเขตจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองคน ย้ายเข้ามาจากต่างเขต จากเขตอื่นเข้ามาอยู่ยะลาเขตหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยหกคน และครูของเราที่มีความประสงค์ย้ายไปดำรงตำแหน่ง เขตการศึกษาอื่นจำนวนยี่สิบห้าคนเป็นที่น่าสังเกตว่าการยื่นเรื่องย้ายไปครั้งนี้ มีเพื่อนเราซึ่งเป็นเพื่อนครูในเขตย้ายเข้าย้ายมา ยื่นเรื่องย้ายมาหนึ่งร้อยสิบสองคนซึ่งใกล้เคียงกับ บุคลากร จากเขตการศึกษาอื่นซึ่งยื่นมาหนึ่งร้อยหกคน และก็เป็นที่น่าสังเกตปีนี้ก็คือมีครูจากเขตหนึ่ง ย้ายไปที่ต่างเขตยื่นความจำนงย้ายไปต่างเขตเพียงยี่สิบห้าคน แสดงถึงว่าครูที่เหลืออยู่มีความผูกพันอยู่กับยะลาเขตหนึ่งมีความสุขการทำงานซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับปีนี้นะครับ ก็คิดว่าการดำเนินการนะครับสำนักงานเขตกำลังแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลคำร้องซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วและก็มีข้อมูลที่ดำเนินการถูกต้องที่เรื่องคำร้องมาพร้อมที่จะดำเนินการต่อไปครับ หลังจากนี้ทางเขตพื้นที่ก็จะส่งคำร้องขอย้ายของคุณครูทุกคนไปยังโรงเรียนนะครับเพื่อให้กรรมการสถานศึกษาพิจารณาให้ความเห็น และก็ส่งกลับมาที่เขต ทางเขตพื้นที่ก็จะนำเรื่องนำคำร้องขอย้ายของผู้ที่ผ่านคณะกรรมการเขตกรรมการสถานศึกษา เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรอง ซึ่งคิดว่าภายในอาทิตย์หน้านี่คณะกรรมการกรองทุกคนจะรับการพิจารณา จากคณะกรรมการกรองครับผู้ที่คำร้องขอย้ายทุกคนครับ หลังจากนั้นจะนำเสนอเข้าประชุมอกสซึ่งจะประชุมในวันที่สิบห้าเช่นเดียวกันก็พร้อมกับผู้บริหารนะครับ เมื่อผ่านการประชุมของอกสซึ่งอกสมีมติเห็นชอบท่านผู้ใดย้ายไปดำรงตำแหน่งโรงเรียนใด ก็จะได้รีบเดินได้บอกคำสั่งเขตจะออกคำสั่งภายในวันนั้นเลยนะครับแล้วก็จะให้พวกเราเดินทางภายใน ภายในเดือนพฤศจิกายนเพื่อจะให้การดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนสามารถดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ และก็เป็นเป็นที่คาดหวัง ของครูหลายคนของเพื่อนร่วมงานว่าเรา จะมีโอกาสได้รับคุณครูคนใหม่ คุณครูที่ยื่นคำร้องขอย้ายก็จะคาดหวังว่าจะได้เดินทางไปสู่ตำแหน่งใหม่ที่ที่ที่ตามที่ต้องการครับ ก็เป็นที่น่ายินดีว่าการย้ายทั้งผู้บริหารทั้งคุณครูที่ผ่านมานี่เขตพื้นที่ไม่มีข้อคอหนาในเรื่องของการดำเนินการเรื่องนี้ทุกคน ให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือในการดำเนินการของเขตปีนี้ทางผมก็กล้ายืนยันได้ว่าเราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างยุติธรรม ให้มากที่สุดมีความโปร่งใสสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูล ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลวิทยาศาสตร์ ก็คาดว่าความสุขกำลังจะเดินทางมาสู่พวกเราทุกคนหลังจากที่เปิดภาคเรียนครั้งที่สองมา แล้วก็จะเพิ่มเติมเรื่องการย้ายนิดหนึ่งครับคือพวกเราทำเรื่องย้ายขึ้นมาเนี่ยจะมีเรื่องของการพิจารณาการย้ายบางครั้ง พวกเราก็เข้าใจผิดเรื่องการย้ายก็อยากจะบอกว่าการย้ายเรามีสามกรณีนะครับ คือการย้ายกรณีปกติ กับ และกรณีที่สองก็คือการย้ายพิเศษ ประเด็นที่สามคือการย้ายเพื่อประโยชน์ราชการ ส่วนใหญ่ที่เรายื่นเรื่องย้ายก็คือย้ายกรณีพิเศษ ก็นานๆสักครั้งหนึ่งย้ายเพื่อกรณีพิเศษหรือย้ายเพื่อประโยชน์ราชการ ก็คิดว่าในการดำเนินการตรงนี้ ก็พวกเราคงจะไปศึกษาละเอียดได้ตามหนังสือที่สำนักงานเขตพื้นที่ได้ส่งแจ้งไปที่โรงเรียนแล้วนะครับ หลายคนสอบถามเรื่องเกณฑ์การพิจารณาซึ่งผมก็ได้ทำหนังสือแจ้งรายละเอียดต่างๆไปแล้วก็อยากจะเรียนท่านนิดหนึ่งว่าการพิจารณาขอย้าย ทางเขตพื้นที่จะพิจารณาจาก ความต้องการของโรงเรียนเป็นอันดับแรกครับคือโรงเรียนได้ยื่นความประสงค์วิชาเอก ที่โรงเรียนต้องการที่โรงเรียนขาดแคลน เพื่อให้มีการพัฒนาคุณภาพการการเรียน การเรียนการสอนในสาระวิชาที่โรงเรียนขาดแคลนอยู่นั้นโรงเรียนที่ ที่ขาดแคลนวิชาเอกใดก็ตามเมื่อมีผู้ประสงค์ขอย้ายยื่นเรื่องตรงกับความต้องการโรงเรียนจะได้รับการพิจารณาเป็นเป็นประการแรก อีกประการหนึ่งจะรับการพิจารณาโดยการเทียบประสบการณ์ครับ คือเขตจะมีข้อมูลในการเทียบประสบการณ์ดังนี้นะครับใช้หลักเกณฑ์ว่าถ้าคนที่สอนในวิชาใดเกินกว่าห้าปีขึ้นไป ถือว่ามีมีค่าเทียบเท่ากับวิชาเอก หรืออีกประการหนึ่งผู้ที่สอนวิชาใดที่มีเกียรติบัตรรับรองเรื่องของความสำเร็จระดับจังหวัดระดับเขตพื้นที่ก็ถือว่า มีองค์ประกอบเท่ากับวิชาเอกเช่นกัน เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะทำแล้วไม่ตรงกับวิชาเอกก็ก็ไม่ต้องเสียใจครั้งหน้าก็ทำใหม่แล้วก็ พยายามหาข้อมูลว่าโรงเรียนแต่ละโรงเรียนต้องการวิชาเอก ใดบ้าง และก็คิดว่าการที่เราไม่มีวิชาเอกหรือวิชาเอกที่มีโรงเรียนหลายโรงไม่ได้ยื่นคำร้องขอไว้เราก็สามารถใช้การ การสอนหรือใช้ประสบการณ์ที่ที่เราจะใช้เกิดขึ้นในโรงเรียนให้ดำเนินการได้นะครับ ก็คิดว่าการย้ายถ้าการ ครูผู้สอนนี่พวกเราคงจะเข้าใจ มีอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเราก็สอบถามกันเยอะคือพนักงานราชการ เมื่อเช้าครับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ได้ประชุมคณะทำงานเพื่อจะเกลี่ยพนักงานราชการจากตำแหน่งที่เกินเยอะๆไปสู่โรงเรียนที่ขาดแคลนเพื่อประสิทธิภาพการบริหารซึ่งในครั้งนี้เรามีตำแหน่งว่าง ที่จะเกลี่ยพนักงานอยู่ทั้งหมดห้าสิบหกตำแหน่ง เราเกลี่ยไปแล้วห้าสิบหกตำแหน่งนะครับก็คิดว่าหลังจากนี้ให้ท่านคอยดูคำ หนังสือสั่งการจากเขตออกไปซึ่งจะออกภายในวันสองวันนี้ครับเพื่อจะดำเนินการ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราจะย้ายพิจารณาย้าย พนักงานเขตมาพนักงานราชการไปโรงเรียนที่ตามเองตามที่ต้องการอีกครั้งหนึ่งจะแจ้งผลกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ฝากความหวังดีไปยังเพื่อนพนักงานราชการด้วยว่าความหวังยังมี เพราะให้ใจเย็นๆและก็มีความสุขการทำงาน อีกเรื่องหนึ่ง ที่มีเพื่อนผู้บริหาร และก็เพื่อนครูหลายคนสอบถามก็คือ การจ้างบุคลากรวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งได้ประชุมผู้บริหารและก็ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นครูจ้างเดิมอยู่ไปเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปแล้วรายละเอียดต่างๆก็สามารถที่สอบถามข้อมูลจากผู้บริหารโรงเรียนที่รับการจัดสรรจำนวนยี่สิบสองโรงครับปีที่แล้วปีหกห้าสี่ห้านี่เราจะได้ประมาณสิบโรง สิบอัตราแยกเป็นคณิตศาสตร์ห้าวิทยาศาสตร์ห้าแต่ปีนี้เราได้มาเพิ่มเป็นยี่สิบสองอัตราก็ได้จัดสรรให้กับโรงเรียนที่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ และก็ไม่มีครูไม่มีโรงเรียนเดิมนะครับเขาไม่จัดสรรให้โรงเรียนเดิมมันโรงเรียนใหม่ทั้งหมดแต่ว่าสพทสั่งให้โรงเรียนเดิม ครูที่จัดจ้างเดิมไปบรรจุที่โรงเรียนใหม่เป็นอันดับแรกครับก็คิดว่าข้อราชการที่พูดคุยพวกเราวันนี้คงจะเป็นที่สนใจและเป็นประโยชน์สร้างความเข้าใจพวกเราได้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ